รู้จักกับ แอร์ KUKUAIR ได้ยังไงเหรอครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะติดแอร์ที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แต่คิดที่จะติดตัว solar rooftop ทั้งระบบเลยนะครับ แต่พอได้ search ข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลของ แอร์ KUKUAIR ก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ผมจึงเริ่มศึกษาข้อมูลเพิ่ม นี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้จักกันครับ ทำไมถึงตัดสินใจซื้อ แอร์ KUKUAIR พอผมได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มแล้วนะครับทำให้รู้ว่าตัวกิโลวัตต์หรือกำลังไฟที่ solar rooftop ผลิตได้กับแผงโซลาร์เซลล์ของ แอร์ KUKUAIR ผลิตได้เนี่ยแทบไม่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมจะติด solar rooftop ผมต้องเสียค่าระบบเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท แล้วก็พอมาใช้กับแอร์ที่บ้านผมก็ใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นรุ่นเก่า ผมก็ต้องเปลี่ยนแอร์อีกเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ทีนี้เนี่ยผมเลยเสียค่าใช้จ่าย 2 ต่อเลย ก็ร่วมๆ200,000เลยนะครับ พอมาดูฝั่ง KUKUAIR ปุ๊บตัดสินใจไม่ยากเลยครับ ผมก็เลยเลือกซื้อ แอร์ KUKUAIR ครับ